สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องกินอยู่ตามฤดูกาลบาย pancheeva นะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ วัตถุดิบก็หาได้ในพื้นที่นะคะ เมื่อวานนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยได้ทานผักบุ้งยอดอ่อนๆแบบนี้นะคะ เก็บตามข้างบ้านเลยค่ะ เป็นผักบุ้งนา ยอดอ่อนมากเลยเพื่อนๆโอ้แล้วก็วัตถุดิบอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เรามีอยู่แล้วก็คือปลาเนื้ออ่อน อันนี้เป็นปลาพื้นบ้านนะคะ เรียกว่าปลาแขยง นี่ทำแช่ฟรีซไว้นะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงเผ็ดปลาเนื้ออ่อนใส่ผักบุ้งนาค่ะ วัตถุดิบก็นี่ค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ มีปลาเนื้ออ่อน มีผักบุ้งนานะคะ ที่เราเก็บมานะคะ แล้วก็พริกแกงเผ็ดใบมะกรูดกะเพราเครื่องปรุงก็มีแค่3อย่างนะคะ มีผงปรุงรส มีน้ำปลา แล้วก็น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวเราไปเด็ดผักบุ้ง แล้วก็เตรียมแกงกันเลยนะคะ เดี๋ยวใส่น้ำมันเตรียมผัดพริกแกงกันก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะพริกแกงสุกแล้วนะคะ ตามด้วยผักบุ้งที่เราเด็ดไว้นะคะ เติมน้ำนิดนึงนะคะ ถ้าชอบน้ำ น้ำเดือดนะคะ เราก็ใส่ปลาเนื้ออ่อนลงไปเลยค่ะค่ะ ตอนนี้เราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ใส่น้ำปลา ผงพริกนะคะ หอมอร่อยค่ะ ผงปรุงรส น้ำตาลนิดนึงค่ะ สุกแล้วเราก็โรยหน้าด้วยใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพรานะคะ สุกแล้ว
เอารถอ้อมลงไว้ก็ได้
เสร็จแล้วค่ะแกงเผ็ด ปลาเนื้ออ่อนใส่ผักบุ้งนานะคะ เมนูเพื่อสุขภาพประหยัดด้วยค่ะ โอ้หน้าตาน่าทาน